สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักของพี่นกทุกท่านนะคะ วันนี้พี่นกก็มาสวัสดียามเช้าก่อนไปออกกำลังกายเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้พี่นกจะมาแชร์นะคะ เนื่องจากว่ามีความกังวลแล้วก็เป็นห่วงนะคะ เป็นห่วง ท่านที่ค้าขายอาหารทะเลหรือค้าขายอาหารที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคระบาดนะคะ สวัสดีค่ะพี่เบน สวัสดีตอนเช้า โอ้โห ตื่นแต่เช้าเลย วันนี้พี่นกมาแชร์นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยได้ฟังข่าวนะ ได้ดูข่าวของดร.เอ สุชัชวีนะคะ มาแชร์ว่าปี 2021 เนี่ยมีอะไรบ้างที่แบบว่า กำลังอยู่ในกระแสนะคะ เขาก็มาแชร์ไว้ประมาณ 5-6 เรื่องนะคะ เรื่องแรกที่ปีหน้าอยู่ในกระแสเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เรามีโรคระบาดเนาะโควิด -19 มันก็ส่งผลทำให้ทางการแพทย์นะพยายามเร่งพัฒนาเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านการแพทย์ เรื่องที่2ก็คือเรื่องสภาพแวดล้อม หมายความว่า เรื่องฝุ่น 2.5 PM 2.5 เนี่ยก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าไม่ได้ดีขึ้นนะคะ ดีๆหายๆนะคะ บางวันก็เป็นสีส้ม บางวันก็เป็นสีแดง นานๆมากที่จะเจอสีเขียว อันนี้ปีหน้าก็จะอยู่ในพอร์ตที่เราจะต้องรณรงค์หรือว่าเป็น เรื่องที่มาแรงเรื่อง PM เรื่องการดูแลสภาพแวดล้อม PM 2.5 นะคะ เรื่องที่3เขาเรียกว่าเป็น เทคโนโลยีโลกเสมือนนะพี่เบน เทคโนโลยีโลกเสมือน เขาบอกว่าเหมือนมันได้มีการจำลองของจริงอะ ไปอย่างสมมติคนที่ไปยืนกับพูดเนี่ยหน้าห้องประชุมนะ อาจจะสวัสดีค่ะน้องหนึ่ง คนที่ไปยืนพูดอยู่หน้าห้องประชุมเนี่ยมีเห็นรูปร่าง มีเสียง มีกลิ่น มีสัมผัสได้นะ แต่เราจะไม่รู้เลยนะ คนที่ยืนนะเป็นคนจริงหรือคนปลอมนะ หากท่านใดสนใจเรื่องโลกเสมือนนะ ลองเข้าไปดูใน Google นะคะ ลองเข้าไปดูใน Google เพราะว่าเรื่องนี้พี่นกมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างน่ากลัวนะ ค่อนข้างน่ากลัว ถ้าในเรื่องดีก็โอเค แต่ว่าถ้าในเรื่อง โจรผู้ร้ายหรืออะไรพวกนี้มันเป็นอันตรายมากๆนะ สวัสดีลูก ก็คือเรื่องที่4นะ เป็นเรื่อง เทคโนโลยีด้านเครื่องไฟฟ้านะที่มันล้ำสมัย เหนือจินตนาการเขาพูดไว้อย่างนี้นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะมันจะล้ำสมัยเหนือจินตนาการ หากท่านใดสนใจที่จะซื้อหรือเปลี่ยนเครื่องไฟฟ้านะก็รอปีหน้านะคะ รอปีหน้า ก็เผื่อมันจะมีอะไรออกใหม่ๆให้เราเล่นนะคะ ก็5ข้อมูลนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคล ของแต่ละคนอย่างธนาคารเนี่ยมีข้อมูลส่วนบุคคลของพวกเรานะ มีธนาคารมีห้างสรรพสินค้าที่มีสมาชิกอะไรพวกนี้ข้อมูลจะเป็นฐานเป็นอะไรที่ทำเงินนะ เป็นสิ่งที่มีค่า มากๆ เพราะว่ามันอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยทุกคนต้องการข้อมูลนะต้องการรู้ว่าลูกค้าเป็นใครต้องการรู้ สถานการณ์ต่างๆอย่างข้อมูลเนี่ยพี่นกแชร์นิดนึงนะคะอย่างสมมติใครจะ ทำอะไรหรือเราอยากรู้วิธีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราสามารถดูใน Google ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องวิ่งรถไปหาหรือไม่ต้องโทรไปถามใครนะคะเราสามารถดูข้อมูลใน Google ได้เลยเป็นเบาะแสในการที่เราจะคิดในการ ทำมาหากินนะคะในการที่เราจะคิดทำมาหากินอะไรสักอย่างหรือว่าเราคิดออกแล้วเราต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมพี่นกก็อย่าลืมนะคะเข้าไปดูใน Google มีทุกสิ่งอย่างให้เราเลือกสรรดู ว่าเรา จะเอามาประกอบในการทำอาชีพของเราได้อย่างไรนะคะ ข้อที่6เนี่ยดร.เอนะแชร์ไว้ว่า เรื่องความยุติธรรมนะเรื่องความยุติธรรมนะเรื่องความเสมอภาคในโลกมนุษย์เนาะว่าเป็นยังไงนะอันนี้พี่นกไม่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มาแรงใน2021นะเพราะว่าการยุด สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะได้แชร์ไว้ตั้งได้บอกได้สอนไว้ตั้งแต่สมัยโบราณนะว่าในโลกนี้ไม่มีความยุติธรรมนะไม่ว่าสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะมีเคยบอกไว้ว่าในโลกนี้ไม่มีความยุติธรรมนะเรื่อง สำคัญสำคัญพี่นกก็เลยว่าน่าจะประมาณ5เรื่องนะเรื่องแรกก็คือเทคโนโลยีด้านการแพทย์นะคะเรื่องที่2ก็คือ เรื่องสภาพแวดล้อมการดูแลสภาพแวดล้อมนะคะการรักษาสภาพแวดล้อม เรื่องที่3ก็คือเทคโนโลยีเสมือนจริง เรื่องที่4เครื่องไฟฟ้าที่มีเทคโนโลยีเหนือจินตนาการนะคะแล้วก็เรื่องที่5เรื่องข้อมูลฐานข้อมูลเป็นอะไรที่มีค่ามีความสำคัญในการที่ การจะประกอบอาชีพหรือการที่เราจะทำอะไรได้ ในปีหน้าเพราะว่ามันเป็นโลกออนไลน์นะคะ ฐานข้อมูลจะมีความสำคัญทีนี้แบบเหมือนอัน5อย่างเนี้ยพี่นกที่พี่นกแนะนำก็คือมันสามารถจะเอาไปคิดแตกเป็นอาชีพที่เรา อยากทำได้ เกี่ยวกับสมมุตินะคะอยากเกี่ยวกับฝุ่น PM 2.5 เราจะไปผลิตอะไรป้องกันฝุ่น หรือว่า เหมือน ดูแลสุขภาพยังไงอะไรที่เกี่ยวข้องกับ5สิ่งนี้มันสามารถเอาไปคิดต่อยอดทำเป็นอาชีพได้นะคะสำหรับท่านที่ยังไม่รู้ว่าเราจะทำอาชีพอะไรนะคะอันนี้พี่นกพูดเผื่อไปถึงพวกพ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายอาหารทะเลนะคะพี่นกมีความเป็นห่วงเพราะว่าเป็นพื้นที่พื้นถิ่นบ้านพี่นกเองนะคะเป็นห่วงแม่ค้าเป็นห่วงคนผลิตอาหารทะเลเป็นห่วงแม่ค้าอาหารทะเลแล้วก็มีความรู้สึกแบบว่า คิดว่าตอนนี้เราไม่ต้องรอว่าให้โรคระบาดมันหมดไปแล้วเราค่อยคิดหาอาชีพใหม่อะไรดีนะคะ ตอนนี้เราคิดหาอาชีพใหม่ไปเลยแล้วโรคระบาดมันจะหมดไปเมื่อไหร่เราจะได้มีอาชีพเพิ่มอีกหนึ่งอาชีพเพราะว่า การที่เราจะอยู่ได้ยั่งยืนในโลกอนาคต เราต้องมีอาชีพหลายอาชีพนะคะ เราจะได้มี ความคล่องตัวนะคะ ไม่ว่าเหมือน ที่พี่นกคุยไว้แล้วเมื่อคราวก่อนนะคะ ต้องหาอาชีพเสริมใช่ค่ะ คือเราต้องมี2อาชีพนะคะ ลูกน้องหนึ่ง คืออย่างสมมติปกติพี่นกยกตัวอย่าง พ่อค้าแม่ค้าอาหารทะเลนะ หรือว่าคนที่ผลิตอาหารทะเลนะคะ อันนี้พี่นกมีความแบบเป็นห่วงอย่างยิ่งยวดนะคะ เพราะว่าเป็นครอบครัวพี่นกเองก็มีความคิดว่ามันต้องมีอาชีพเพิ่มอีกหนึ่งอาชีพ โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องรอว่าโรคระบาดจะหมดไปเมื่อไหร่ คิดอาชีพได้เลย อย่างน้องชายพี่นกอย่างเงี้ย ตอนนี้คือเหมือนเขาเลี้ยงปูเลี้ยงกุ้งเนาะเป็นอาชีพหลัก แล้วก็งานอดิเรกเขาคือปลูกต้นไม้นะ ปลูกต้นไม้ต้นชวนชมที่บ้านพี่นกนะมีมากมายมหาศาลเลยกว่า200ต้นนะ คือต้นใหญ่ต้นเล็กต้นเพาะใหม่ ก็เลยมีความคิดว่าน้องพี่นกน้องชายคนเล็กพี่นกเนี่ยสามารถเปิดร้านขายต้นชวนชมได้เลยนะ ก็เลยว่าอันเนี้ย มี อาชีพเสริมได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ตังค์ไม่ต้องลงทุน ก็คืออยากออกไอเดียทุกท่านนะคะ ท่านที่มี อาชีพหลักที่แบบแล้วแบบต้องการอาชีพเสริมแต่ว่าสถานการณ์ที่เราไม่มีกำลังเงินตอนนี้นะ เราไม่มีกำลังเงินตอนนี้ เราจะทำยังไง ให้มองรอบๆตัวเองนะ มองรอบๆตัวเอง เราจะทำยังไงอาชีพเสริม โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินนะคะ เราทำได้เลย แค่เราเปิดเพจนะคะ อันนี้พี่นกบอกเลยว่าคนที่ขายของ คนที่คิดจะเป็นคนทำมาหากินนะคะ การทำมาหากินทุกประเภทคือการขาย การขายของ การขายบริการ ทุกคนต้องมีเพจอยู่บนหน้า Facebook นะ เป็นอุปกรณ์ในโลกออนไลน์นะคะ ก็คือการทำตัวให้สอดคล้องกับยุคสมัยทำมาหากินให้สอดคล้องกับยุคสมัยนะคะ มันจะส่งผลทำให้เราไม่ต้องเสีย เงินในการลงทุนนะคะ แล้วก็ได้เงินมาแบบง่ายๆนะคะ อย่างยกตัวอย่างน้องชายพี่นกอย่างเงี้ย ก็คือเปิดเพจแล้วขายชวนชมขายได้เลย โดยที่น้องชายพี่นกอ่ะไม่ได้ลงทุนเลยสักบาทนึงแค่ เปิดเพจ อย่างเดียว ก็สามารถมีรายได้ได้แล้วนะคะ แต่อันนี้กระซิบเลยว่าน้องพี่นกมีความเป็นตัวเองมาก พี่นกก็เลยว่าคนขายชวนชมมีมากมายมหาศาล แต่ว่า คนขายชวนชมแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะ น้องพี่นกมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงมาก ก็เลยแบบว่าการที่เราจะแนะชี้หรือเราจะบอกอะไรเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่า ยาก เพราะว่าเขามีความคิดเป็นของตัวเองกันทุกคนนะน้องชายพี่นก ก็เลยว่า สำหรับแฟนเพจที่น่ารักของพี่นกนะคะ หากท่านใดมีความสนใจนะคะ มีความสนใจที่ว่า อยากจะมีอาชีพใหม่นะ 5 อย่างที่พี่นกบอกไปนะว่ากระแสโลกในอนาคตของปี 2021 อะไรมาแรง อันนี้เกาะกระแสได้นะคะ แล้วก็เครื่องมือก็คือมีเพจนะคะ มีเพจในการที่เราจะ เปิดหน้าร้านโดยที่เราไม่ต้องไปเช่าหน้าร้าน ดีจังพี่ทำในสิ่งที่ชอบ ใช่ค่ะ น้องชายพี่นกน่ะตีหนึ่งตีสองก็เดินดูต้นไม้ เดินดูดอกไหนกีบแบบมีแมลงไหม เดินชมดอกนั้นดอกนี้นะ อย่างมีความสุขนะ ไม่มีเวลาก็คือแบบว่า เขาได้ทำสิ่งที่เขาชอบนะ แต่พี่นกก็มีความรู้สึกว่า มันทุกคนต้องมีเพจ แล้วก็เกาะกระแสวิธีมันจะทำให้เราประหยัดเวลาประหยัดเงินประหยัด ทุกสิ่งอย่างนะ อยากให้แบบว่าทุกคนไม่ตื่นตระหนกนะคะ ไม่ตื่นตระหนกตั้งสติ แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองเหมือนเมื่อวานพี่นกบอกแล้วว่าตอนนี้คือถ้าเรายังคิดอะไรไม่ออกให้เราดูแลสุขภาพ ร่างกายจิตใจสมองเรานะให้แข็งแรงแล้วเราจะหัวสมองปลอดโปร่งแล้วเราจะคิดออกนะคะว่า เราจะทำมาหากินในอาชีพใหม่สักอาชีพหนึ่งขำๆแบบไหนดีนะคะ วันนี้พี่นกก็มาแชร์ 5 กระแสดังในอนาคตนะคะ 5 กระแส ในปี 2021 นะคะ ทุกท่านก็ลองเอากระแส 5 กระแสเนี้ยไปแปลงเป็นอาชีพที่ทุกคนชอบนะคะ แบบเล่นๆ แบบง่ายๆ สบายๆนะคะ ด้วยเปิดเพจเล่นๆ คุย ตอนนี้อาจจะแบบว่า ยังคิดไม่ออกนะคะ ยังคิดไม่ออกก็ดูแลสุขภาพนะคะ ดู จิตใจตัวเอง สมองของตัวเองแจ่มใส เราจะมีความสุขในระดับหนึ่งนะคะ มีความสุขในระดับหนึ่ง แล้วเราก็ ลองคิดหาอาชีพใหม่ๆนะคะ ให้มันเข้ากระแสปัจจุบันนะคะ คนขายต้นไม้มีมากมายมหาศาล คนขายอาหารทะเลมีมาก คนขายทุกสิ่งอย่างมีมากมายมหาศาล แต่ว่าแต่ละคนมีความเป็นตัวเองนะคะ แต่ละคนมีความเป็นตัวเอง ไม่มีใครซ้ำกันเลยในโลกมนุษย์นะคะ หากท่านใดน่ะมีความกังวลว่าเราเปิดเพจคนอื่นเปิดเพจกันไปมากมายมหาศาลแล้ว ไม่ต้องกลัวนะคะ ในพี่นกก็มีความรู้สึกว่าพี่นกไม่ได้กลัวใครนะคะ ไม่ได้กลัวใคร พี่นกไม่ได้ฉลาดมาก หรือว่าไม่ได้เก่งมาก ไม่ได้อะไรมาก แต่พี่นกมีความมั่นใจว่า ในความเป็นตัวเองของเรา มีความจริงใจของเรา ในความที่เราจะแบ่งปัน อยากแนะนำ อยากจะ ชี้ทางหรือว่าแชร์ไอเดีย แชร์ประสบการณ์เพื่อเป็นประโยชน์นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ด้วยความรัก ความปรารถนาดีกับเพื่อนมนุษย์นะคะ กับแฟนเพจที่น่ารักของพี่นก อย่างจริงใจ หากท่านใดแบบว่ามีความ คิดว่าพี่นกเป็นคู่มิตรนะน่าจะเป็นมิตรได้แนะนำอะไรแนะนำสิ่งดีๆให้ด้วยความปรารถนาดีเนี่ยมีความจริงใจก็ทุกคนก็จะมี ฐานแฟนของตัวเองมีคนที่ตัวเอง เชื่อใจนะที่สามารถที่จะซื้อหาของที่แบบตัวเองอยากได้ ได้นะคะ ก็พี่นกก็พูดไม่เก่งนะคะแต่ว่ามีความอยาก มีอาชีพที่เรารัก อยากมีรายได้อยากเป็นประโยชน์กับผู้คนอยากเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวแล้วก็อยากมีความสุขในบั้นปลายอยากมีความสุขในการที่เราเกิดเป็นมนุษย์ ในคราวนี้นะคะก็ เรายังมีกำลังกายกำลังใจเนาะกำลังสมอง มาช่วยกัน คิดดูซิอาชีพเล่นๆด้วย ที่ตัวเองชอบ เกาะกระแส ที่พี่นกบอกไป5อย่างนะคะวันนี้พี่นกก็มาแชร์ประมาณนี้ จะได้ไม่รบกวนแฟนเพจที่น่ารักนะคะพี่นกก็จะได้ไม่รบกวนน้องหนึ่งนานด้วยแล้วก็ หากท่านใดเห็นว่าข้อมูลที่พี่นกพูดคุยนะมีประโยชน์มีสาระประโยชน์นะพี่นกก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็บอกต่อไปให้เพื่อนนะคะจะได้เป็นประโยชน์แล้วก็ เป็นแนวทางในการทำมาหากินหรือว่าเปิดเพจกันใน ปีหน้าต่อไปนะคะด้วยความรักพี่นกเซลล์อัจฉริยะสวัสดีค่ะ